สวัสดีครับ สวัสดีครับมากันนะครับนะกับเราโตรถดีนะครับ มีคอมเมนต์คุณสุกัญญานะครับเขาบอกว่าคุณโตเจ้าของรีบตัดสายไปหน่อยเรายังพูดไม่จบเลยให้ผมเป็นคนคุยโทรศัพท์ไวมากนะครับคุณมาดูเหตุผลกันเนาะว่าทำไมผมถึงเป็นอย่างนี้เนาะนี่นะครับตั้งแต่เช้ามานะครับผมรับสายไปน่าจะประมาณ100สายได้ละนี่ตั้งแต่เช้านะตั้งแต่7 โมง 6 โมงนะครับคือพูดง่ายๆตื่นปั๊บโทรศัพท์เข้าเลยดังนั้นนะผมจะคุยเจนเยอะไม่ได้คุยเหมือนกับเฟชชี่คุยกันไม่ได้นะครับไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นเนาะแล้วเขาบอกอีกนะครับวันที่พาน้องไปดูรถเจ้าของก็เหวี่ยงเก้าอี้โวยวายลูกน้องโดยไม่สนใจเลยว่ามีลูกค้าอยู่คือเป็นแบบนี้นะครับผมรู้เลยนะว่าทำไมลูกน้องถึงโดนด่าอย่างเช่นพอผมไปเห็นลูกค้าไม่มีน้ำกินลูกค้านั่งที่สกปรกมีขยะมีป๊อปคอร์นหล่นอยู่ผมก็จะต้องด่าครับเพราะผมจ้างเขามาเอาอย่างนี้ดีกว่าขนาดลูกพี่นะครับยังทำเยอะขนาดนี้แล้วลูกน้องจะทำน้อยกว่าลูกพี่เป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นใครมานะครับแล้วเจอเวลาผมด่าลูกน้องให้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ด้านอารมณ์อย่างเงี้ยผมขอโทษจริงๆนะครับน้องก็ขอโทษมานะที่นี้นะครับผมก็ขอโทษพี่สุกัญญานะครับเนาะผมชอบมากเลยคอมเมนต์นะครับเราเลียวๆกันไปเลยผมอาจจะพูดไม่เพราะแต่ผมว่าผมมีความจริงใจกับลูกค้านะลองดูแล้วกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเราโตรถดีนะครับชื่อนี้ไม่ทำรถย้อมครับไปแล้วครับสวัสดีครับอยากได้รถที่มี warranty หลังการขายนะครับทุกชิ้นส่วนฝากติดตามเราไว้นะครับกับเราโตรถดี